สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ รายการ
Keep Move
ออกกำลังกาย
ที่ไหน
เมื่อไหร่ก็ได้
ก็ได้ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาออกกำลังกายนะครับ ใช้ของใกล้ตัวที่บ้านนะ เพราะส่วนใหญ่ทุกคนตอนนี้น่าจะอยู่ที่บ้าน อันนี้ก็สมมุติว่าเป็นบันไดบ้านแล้วกันนะ
บันไดบันไดสูงนะ
นะสมมุติว่าเป็นบันไดบ้านบันไดสูงนะครับ เพราะเราต้องมาถ่ายข้างนอก เราถ่ายข้างนอก <laughs> นะโอเคนะก็ง่ายๆครับ เราอาจจะขยับนิดนึงนะใช้นั่งนะ
ยังไงคะ อ่าฮะ
เวลานั่งบันไดก็คืออย่าไปนั่งแค่ขั้นแรกใช่ไหมครับ อาจจะสักสามขั้นนะ แล้วก็เราย่อแตะนะ
อ่า
วางอยู่แล้วก็ย่อแตะเหยียดเหยียดอ่าเหยียดสะโพกไปนะอ่าใช่นั่นแหละแล้วก็แตะอย่างนี้นะอ่านั่นละแล้วก็ขึ้นนะแต่ของอาจารย์มิ่งเนี่ยก็อาจจะขาเดียวลุกขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะว้าว ค่ะ
อ่าน่าน่าคือท่าแรกนะครับ
ค่ะ
อ่าคราวนี้ท่าที่สองนะอันนี้เราจะหัน หันหลังให้
ยังไงคะยังไงคะอุ้ย
เราก้าวขึ้นเราก้าวขึ้นนะขึ้น
อุ้ย
ค่ะ
ขึ้นขาไหน ลงขาด้านตรงข้าม
อ่า
ขึ้นขาไหน ลงขาด้านตรงข้าม
อ่า
ขึ้น ลงมาด้านตรงข้าม ขึ้นนะครับลงด้านตรงข้าม
เอ๊ะไหวนะ
เสร็จแล้วเราก็ขึ้นลงด้านตรงข้ามเสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนข้างนะเราก็เปลี่ยนข้างนะครับ
ตั้งสติ
เสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนข้างนะครับทำทั้งสองข้างนะอันนี้อันที่สามครับอันที่สาม
อะไรคะยังไงคะ
อันที่สามนี้เนื่องจากว่าสองอันนั้นเป็นส่วนส่วนส่วนล่างใช่ไหมอันนี้เป็นส่วนบนมั่งมา
ค่ะ อ่า
เดี๋ยววิ่งคิดว่าเราจะทำอะไร
เราจะทำส่วนบน
<laughs> เราย่อนะครับท่านี้อาจารย์มุกชอบ
ค่ะ
ต้นแขนด้านหลังมาย่อลง
จริงเหรอคะ
ดันขึ้น
แต่เมื่อไหร่
ย่อนะครับดันขึ้นนะ พยายามบีบศอกนะศอกให้ชี้ไปด้านหลังนะขึ้นลงขึ้นลงนะ ได้ละ
โอเค
นะ ต่อไปท่าสุดท้ายท่าสุดท้าย
ยังมีอีกเหรอคะ
เราต้นแขนแล้วใช่ไหม
อ่ะ
เราจะมาไล่ดันพื้น
โอ้
อ่า
แต่เราใช้อันนี้นะแล้วก็งอเข่าหน่อย นะลงหักขึ้น หักขึ้น
ว้าว
หักขึ้น
อืม
ชอบท่านี้ที่สุด
หักขึ้น
จริงหรือเปล่า
ใช้ดันแขนนะไม่ใช่งอเข่าแบบนี้ อ้าว
เราทำด้วยใจ
นะสี่ท่านะครับท่าที่หนึ่งก็คือ ย่อนั่งท่าที่สองก้าวขึ้นท่าสามต้นแขนด้านหลังท่าสี่ผลักอกดัน
ว่าค่ะ อ่าฮะ
นะฮะ โอเคครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสี่ท่านะครับแต่ท่าที่สองอาจจะมีสลับซ้ายขวา ท่าแรก ท่าแรกครับอ่าพร้อมย่อนั่งนะจับเท้าจับเข่าอ่าลง ขึ้นดีครับลง ขึ้นนั่นละลง ดีมากขึ้นอ่าอันนี้ถ้าในกรณีที่ไม่ไหวใช่ไหมเราอาจจะใช้มือประคองได้นะครับได้นะครับดันขึ้นนะครับเราจะทำต่อเนื่องหนึ่งนาทีจะ
ช่วย
ค่ะ
นิ่งนะ ขึ้นตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบวิ ว่า ดีอาจารย์มิ่ง นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับลมหายใจเข้าลึกๆขึ้นหายใจออกจัดเข่าจัดเท้านิดนึง นะครับเนี่ยถ้าไม่ขึ้นใช้มือปักได้นะ หรือประคองหักได้อ่านั่นละนะครับ
เรามาถึงจุดที่ต้องใช้มือประคองแล้ว
แต่ถ้าได้ <laughs> ถ้าได้ก็ปล่อยมือ นะครับอย่างอาจารย์มิ่งนี่อาจจะต้องใช้มือประคองอยู่ไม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 ่ อ้าวขอสักห้าครั้งอ่า มาแล้ว สี่ สาม สอง หนึ่งนั่นละว้าวนะครับท่าที่สองเลยนะครับ เราจะเดินขึ้นกันนะ
ค่ะ
ก้าวขวาขึ้นก่อนแล้วกันนะสองนะครับเริ่มมาขึ้น แตะลงลงมาขึ้นแล้วแตะนะครับยังวางวางให้ถึงฝ่าเท้านะ นะเป็นบันไดบันไดบ้านละนะครับเท้าวาง อ่าขึ้นขึ้นจะนิ่งบอกมีเซ
ไม่เสร็จ ก็เฮกัน
ขึ้นแตะ ลง ขึ้นแตะลงแตะ ขึ้นแตะลงลงขึ้นแตะขอสักสองเที่ยว เที่ยวเดียว ว้าว แล้วเราต้องเปลี่ยนข้างนะ
โอเค
พร้อมขึ้นมาขึ้นแตะลงลงขึ้นแตะ ลงขึ้นแตะ ลง ขึ้นแตะ
อ่า
ลง
เกิดอะไรขึ้นฝั่งนั้น
แตะ
สลับค่ะ
ลง
แย่มากแล้ว
ขึ้นแตะลงอย่าเป็นเท้าจะนิ่ง แตะนิดนึง อีกนิดเดียวนะจะนิ่ง
เจ็บขา
ขึ้นผ่านไปนิดเดียว สองเที่ยวสองเที่ยว ดีครับอาจารย์นิ่งทุกคนให้กำลังใจอยู่ครับ ว้าว ว้าว
เอ๊
ว้าวท่าที่สามท่าที่สาม พร้อม พร้อมยังครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
เริ่มเลยมาย่อน ลง มาลง ขึ้นท่านี้อาจารย์มิ่งบอกทำได้ทั้งวัน ใช่ไหมอาจารย์มิ่ง
ใช่ค่ะ
ยกเท้าก็ได้นะอาจารย์มิ่งยกเท้าข้างหนึ่งได้
อ๋อ
อ๋อไม่เป็นไร
อ่าบีบหน่อย
ยกสอง
บีบหน่อย อาจารย์มุกบอกว่าชอบมากท่านี้นะครับต้นแขนด้านหลังนะ นะพยายามบีบศอกดันขึ้น บีบศอกดันขึ้นหายใจเข้าลึกๆหายใจออก หายใจเข้าลึกๆหายใจออก หายใจเข้าลึกๆหายใจออก หายใจเข้าลึกๆหายใจออกสองเที่ยวสองเที่ยว อีกสักเที่ยวหนึ่งนะ ว้าว เป็นไงอาจารย์
ดีค่ะ
พาต่อไปเลยที่เข่า เรางอเข่านะ อาจารย์นิ่ง
ค่ะ
เราลงจากแขนนะ
ค่ะ
ลงจากแขนลงจากไม่ใช่ลงแต่เข่า
ว่ากลัวจะตึกลงไป
โอเค
อ้าวพร้อม ลง ขึ้น ลง ขึ้นโอ้โหอาจารย์มิ่งดูเหมือนลงมากเอามา ขึ้น นะครับทำได้แบบอาจารย์มิ่งก็ทำได้นะครับนั่นละดีมา ลงหน่อย ขึ้น ลงหน่อย ขึ้นดีครับ ลงศอกกลางผลักขึ้น ลงศอกกลางผลักขึ้นท่านใดไม่ไหวใช่ไหมเราก็เอาเข่าวางได้เลย นะอ่านั่นละ
ต้องสาธิตให้ดูไหมคะ
เท่าไหร่แล้วไม่ต้องไม่ต้อง อาจารย์มิ่งยังไหวอยู่
ไหวอยู่ค่ะ
อีกสองเที่ยวสองเที่ยว อีกเที่ยวเดียวเที่ยวเดียว ว้าวนั่นละว้าว โอ้ยนั่งก่อนหายใจก่อน ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับสี่ท่า
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะอาจารย์
เหรอ
ก็ก็สบายๆเนาะสลับบนล่างได้อยู่
เหรอ เหงื่อซึมๆใช่ไหมเหงื่อซึมๆใช่ก็อันนี้ก็เราก็สามารถใช้บันไดที่บ้านได้นะครับ
ค่ะ
แต่ก็อย่างที่บอกครับอย่างเราย่อเงี้ยเราก็อาจจะนับสักหนึ่งสองสามใช่ไหมลงแต่มืออาจจะช่วยประคองลงราวบันไดหน่อยก็ได้ใช่ไหมได้นะครับหรือถ้าไม่ได้เลยใช่ไหมไม่หาบันไดไม่เจอก็ใช้เก้าอี้ก่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ อ่า
ตอนท่านั่งนะครับท่าอื่นก็ มาใช้ตัวบันไดแทน
พื้นเลยก็ได้เนาะ
อ่าใช่นะ ก็เหมือนเดิมนะครับสี่ท่า
ค่ะ ค่ะ
ไล่วน ถ้ารู้สึกว่าไม่เหนื่อยแล้วก็วนซ้ำสักสองรอบสามรอบนะครับแต่ถ้าคิดว่าพอก่อนก็
ก็พอก่อน
พักก่อน <laughs> ก็พอก่อนแต่พยายามให้ครบก่อนให้ครบก่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็ทำครั้งใหม่ต่อไปนะ
ฟังเสียงหอบอาจารย์ต้นก่อน
หายใจ ลำบากมาก
ค่ะ
นะครับโอเคถ้างั้นเราก็ ส่งท้ายส่งท้ายฝากอะไรกันครับ
ฝาก Keep Move ด้วยนะคะ
นะฮะช่องทางครับ
MUSS Channel ค่ะ
ได้แล้วฝาก
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
ครับ
กดแชร์ค่ะ
แล้วก็ subscribe
แล้วใช่เลยครับแล้วพบกันใหม่ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ